การจูน Power Class D นะสำหรับขับ Subwoofer นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะปรับจูนแบบ เบสนุ่มๆ ลงความถี่ลึกๆนะครับ หรือจะต้องการแบบเสียงดังนะครับผมลั่นเบสแข็ง แต่ว่าเสียงดังพุ่งไปไกลนะครับผม 40 เฮิรตซ์เนี่ยหูของเราอาจจะไม่ได้ยินแล้วนะครับผม ก็คือเราจะสัมผัสของ 40 เฮิรตซ์เนี่ยได้แค่เราจะรู้สึกได้ถึงความสั่นสะเทือนหรือการกระพือของตัวลมของตัวความถี่นะครับที่มากระแทกหน้าอกเรานะครับผม แต่หูเราจะไม่ได้ยินนะครับผม ส่วนฝั่ง 180 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเสียงที่หูเราได้ยินนะครับ ฝั่งไหนดีกว่า ฝั่ง 40 เฮิรตซ์นี่ก็คือจะได้เบสที่นุ่มลอยไกลนะครับ ส่วนฝั่งที่ไปทาง 180 เฮิรตซ์เบสจะเป็นเบสพวกกระแทกแข็งๆนะครับ ส่วนความถี่ sub เนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 60 เฮิรตซ์ลงม